หนูมีอะไรจะบอกนะแม่
ว่า
หนูได้เป็นอาจารย์
ที่ไหน
วิทยาลัย
ที่ที่เนี้ย
วิทยาลัยเนี่ยอะไรนะสหวิทย์
นะ
สอนเด็กโต
แล้ว
ตอนแรกหนูก็ว่า จะบอกเหมือนว่า
แล้วอาอาผมรู้ยัง
ไม่มีใครรู้
แล้ว
มีเจนคนเดียว
กูจึงบอกว่า ไอ้บ้าเอาไอ้ใบไอ้เนี่ยไปไหน
มีเจนคนเดียวแล้วคราวนี้หนูหนูก็เลยบอกว่า ยังไม่อยากบอกใครเยอะเพราะว่า เหมือนว่า
แล้ว
เราก็กลัว
แล้วรู้ได้ไงล่ะ
ก็หนูวันที่หนูกลับมา
เออเออ
เช้ามาที่หนูบอกว่าหนูไปธุระนั่นคือไปสัมภาษณ์
เออเออ แล้ว
แล้วเราอะเขาอะบอกว่าได้เลยได้ไอ้ได้ทางเราอะเอาแบบว่าเหมือนเซเยสอยู่แล้วแบบตกลงอยู่แล้วแต่ให้เรามาตัดสินทางเขาอะตกลงอยู่แล้วแบบว่าจะให้เราไปตัดสินใจอะไรตอนนั้นอะยังไม่รู้
เออ กู กูว่าดีใจจะกินไม่
แม่เข้าใจป่าวอะ
จะกินไม่ลงใจเลย
ที่หนูอะที่หนูไปสมัครอะแม่เข้าใจป่ะที่ที่หนูแบบว่าเหมือนทุกทีอะหนูจะทำอะไรหนูก็จะบอกแม่บอกอะไรก่อนขอพรขอพรวันนั้นอยากจะขอพรจะตาย
อืมอืม
อยากจะแบบว่าอวยพรให้หน่อยสิจะไปสอบสัมภาษณ์แล้วอะไรเงี้ยแต่แบบว่าเอาให้ได้ทีเดียวถือเป็นของขวัญอะไรเงี้ย
อืม
บุ้มทีเดียวไปเลยอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบเราก็ไม่อยากจะประกาศให้ใครรู้มากมายว่าเราจะไปสัมภาษณ์กลัวตกมาตายเงี้ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวอายอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขินอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เอาให้ได้แล้วบอกเลยดีกว่า อะไรเงี้ย
อืม
เจนก็บอกว่ามึงได้อยู่แล้วแหละ
คนเราทำเฉยๆอะเดี๋ยวมันมาเองใช่ไหม
เลยไม่แบบว่า มัน จริงๆอ่ะอยากจะบอกตั้งนานแล้วอกจะแตกตายอยู่แล้ว แต่แบบว่า
เว้ย
ไม่ได้พาแม่ไปไหนสักทีหนึ่งแม่ก็
อืม
ก็อาจจะได้กลับมาเจออะไรเงี้ย
โอ้โหแม่ก็ทำงานเนี่ยตัวเป็นน็อตเลย
หนูก็แบบว่าอยากจะเมาอยากจะบอกว่าแบบ
เห็น
ได้เป็นได้เป็นได้เป็นอาจารย์แล้วนะ
เห็นมองเห็นมองหน้ากัน
ได้เป็นอาจารย์แล้วนะอะไรเงี้ยอยากจะบอก เขาก็ถามว่ามายังไงวันนั้นเขาก็สัมภาษณ์หนูภาษาอังกฤษภาษาไทยเออเขา
อ่ะ อืม
เขาเห็นหนูว่า รู้ไหมสอนวิชาอะไรหนู คอมพิวเตอร์กราฟิก งานที่นั่งทำเหมือนนี่แหละแล้วสอนนะมันแบบว่าบอกว่าถ้าเขาเรียกหนูว่าอาจารย์บัส ตอนนั้นหนูเขินโอ้นั่งเขาเรียกหนูอาจารย์บัสหนูนั่งเขินอยู่เลย ทีนี้เขาก็เขาก็บอกว่า เหมือนว่าวิชาที่หนูจะได้สอนอะไรเงี้ยก็เป็นคงเป็นแบบว่า พวกวิชาเกี่ยวกับออกแบบอะไรเงี้ยแหละออกแบบก็มีบ้างอะไรเงี้ยแต่แบบวิชาทำสื่อทำวิดีโอถ่ายภาพแล้วซึ่งแบบหนูก็บอกว่าโหอันนั้นมันแทบจะไม่เป็นวิชาเลยครับมันเป็น สิ่งที่ผมทำปัจจุบันอยู่แล้วอะ
บอกอาจารย์เรียกว่าโชคดีอาจารย์บอกโอ้โห
เขาบอกว่าทางเราอยากได้มากเพราะว่าแบบเหมือนชอบทัศนคติชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูก็ต้อง
เออ อืม
ในเรซูเม่ประวัติอะไรเงี้ยหนูก็ต้องแสดงความเป็นตัวเองลงไปอะไรเงี้ยหนูชอบเขาเลยแบบว่าทางเขาอะโอเครับเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
พอตอนแรกก็คงเพลงจะทำอะไรไม่บอกใครเลยอะไรเงี้ยไม่รู้เราก็เลยบอก เงียบๆไว้แหละเดี๋ยวเผื่อไม่ได้อะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องตกมาตายแรงอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกเออ
ไม่ใช่ใช่ เนี่ยไป
ได้แล้วบอกทีเดียวแต่มันมันแป๊บเดียวไง หนูมาสมัครแป๊บเดียวเขาเรียกหนูแป๊บเดียว
มึงบอกอ่ะมึง
สัมภาษณ์แป๊บเดียวแล้วก็
อาจารย์
มันได้เลย
อาจารย์มึงก็งง
แล้วเขาบอกว่าดีใจด้วยอะไรเงี้ยเอาแบบว่าเขาแบบ
<laughs>
อยากให้หนูทำเนี่ยอันนี้แหละเขาก็รู้ว่าเราเป็นเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
เขาอยากให้ทำ เขาก็บอกว่ายังคุยกันอยู่อย่างนั้นแหละมีมีมีอะไรเดี๋ยวก็จะบอก
อ่า
มีงานอะไรก็จะบอกอะไรเงี้ยเหมือนแบบเพื่อนนัดเจอกันพูดคุยอะไรเงี้ยวันนั้นหนูก็คุยกับเขานาน
อืม เออ
ตอนนี้เรียกหนูว่าอาจารย์แล้วนะ
เอออาจารย์อาจารย์วัด
เป็นแม่อาจารย์วัดแล้วนะ
เออแม่อาจารย์วัด
รู้สึกไงอะ
ดีใจมาก
เนี่ยตั้งใจมาบอกคนแรกเลยเนี่ย
เออ ดีแล้ว